โอเค สวัสดี วันนี้ก็ <coughs> นี่ครับ มาแล้วนะฮะ ซูมกล้องลงมาดูอีกนิดนึง นี่ไข่ดาวนะครับผม ไข่ดาวที่ทำไว้นะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็มาม่านะครับผม ที่มาม่ารส <coughs> เป็ดพะโล้นะครับ ใช่หรือเปล่านะ น่าใช่นะ รสเป็ดพะโล้นะ <coughs> ใส่เครื่องกันเลยนะทุกคน ลองดูนะ กลิ่นฉุนขึ้นมาเลยนะฮะ หอม อร่อยแน่นอนนะทุกคน ใส่พริกลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันพริกลงไป ใส่น้ำพริกลงไปเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่พริกเข้าไปอีกอันหนึ่ง ใส่พริกเข้าไปอีกอันหนึ่งครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้ใส่เครื่องเรียบร้อยนะครับ ทำให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เป็ดพะโล้ หลังจากที่มันเข้ากันเรียบร้อยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขอเพิ่มพริกนิดนึงนะครับ